อันนี้อัดอยู่สินะ ก็สวัสดีครับ ผมนาย Kontachart Sukluang วิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะสี่ปีภาคเรียนที่หนึ่งถุยไม่ใช่ ภาคเรียนที่สอง จะมาทำโจทย์ข้อที่ห้านะครับ จงหามุมเซตาและมุมเดลต้าที่เกิดขึ้นระหว่างแกน โอ เอ ของเสาธง กับสายเคเบิล เอ บี และ เอ ซี ตามลำดับ เริ่มจากระบุพิกัดก่อนนะครับ ระบุพิกัด จุด O จุด A จุด B จุด C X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  Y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  Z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  จุด O O อยู่ไหนก่อน นี่ไง เจอแล้ว เอ่อ ถ้าเทียบมันเป็นแกนแปลว่ามันอยู่ศูนย์ศูนย์ศูนย์เลย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ A คือตรงนี้ เอ่อ เดี๋ยวนะ แกน Y เดี๋ยวสิ ไม่ใช่ดิ มันอยู่ศูนย์จากแกน y สาม แปลว่าแกน y คือสาม แกน x คือสี่ z คือศูนย์ แล้วก็ b จุด B คือจุดนี้ Z คือหก Y คือเท่าไหร่อะนี่ มันดูยังไงวะ เอาแกน C ก่อนแล้วกัน แกน C แกน Z คือสี่ตรงนี้ แกน X แกน Y ต้องเป็นศูนย์ เพราะว่ามันอยู่ติด มันไม่อยู่สูงขึ้น Y ศูนย์ นี้ลบสอง นี้หนึ่งจุดห้า โอเค จากนั้นก็หาเวกเตอร์นะครับ อาร์ โอ เอ แล้วก็ อาร์ เอ บี แล้วก็ อาร์ เอ ซี เท่ากับ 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 ปลายลบต้น สี่ลบศูนย์ i บวกกับ สามลบศูนย์ j บวกกับศูนย์ลบศูนย์ k แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ ใส่วงเล็บก่อนแล้วกัน J J บวกบวก ลบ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  ปลายลบต้น หนึ่งจุดห้า ลบสองก็เป็นบวก ศูนย์ ศูนย์ เอ้ย อ๋อ เอ บี นี่หว่า โอ้ย สมองไปหมดแล้ว หนึ่งจุดห้า ลบสี่ ศูนย์ ลบสาม หก ลบศูนย์ แล้วก็ เอ ซี ปลายลบต้น ลบสองกับสี่ ศูนย์กับสาม สี่กับศูนย์ จะเท่ากับเท่ากับเท่ากับ สี่ ไอ บวก สาม เจ เค ไม่มี อันนี้ก็เป็น ลบ สองจุดห้า ไอ ลบ สาม เจ บวก หก เค อันนี้ลบ หก ไอ ลบ สาม เจ บวก สี่ เค ขอเพิ่มหน้านะครับ แล้วก็คำนวณหามุมนะครับ คอส A คูณ B แล้วก็ A B การหามุมนะครับ ขนาด ขนาดของเวกเตอร์ อาร์ โอ ที นะครับ อาร์ โอ เอ เท่ากับ รูท สี่กำลังสองบวกสามกำลังสองเท่ากับห้า ขนาดของ อาร์ เอ บี เท่ากับ รูท ลบ สองจุดห้า ลบสามบวกหก เอาลบออกไปเลยก็ได้ เครื่องคิดเลข ประมาณเจ็ดนะครับ แล้วก็ ไปสิ dot product R O A กับ R A B นะครับ มันก็จะเท่ากับ เอ่อ เขียนข้างล่างดีกว่า ไม่น่าจะพอ สี่คูณลบสองจุดห้า บวกสามลบสาม แล้วก็บวกศูนย์คูณกับหก ก็จะได้เท่ากับ อันนี้ก็คือสิบ ใช่ ลบสิบ อันนี้ก็ลบบวกลบเก้า เอาเป็นลบเก้าไปเลย อันนี้เป็นศูนย์ บวกศูนย์ก็กลายเป็นลบสิบเก้า แล้วก็คำนวณมุม คอสเซตาจะเท่ากับ ลบสิบเก้า ห้า คูณเจ็ด เจ็ดห้าสามห้า ลบสิบเก้าส่วนสามห้า เท่ากับลบศูนย์จุดห้าสี่ แล้วก็หามุม หามุมของ เดี๋ยวนะ เอาใช่ หามุมของ โอ เอ กับ โอ ซี ครับ ก็คือ แยกก่อนดีกว่า เดี๋ยวงง ขนาด อาร์ เอ ซี รูทอุ้ย เอ ซี เอ่อเอาเครื่องหมายลบออกก็เป็นหกกำลังสอง สามกำลังสอง สี่กำลังสอง หกกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกสี่กำลังสองก็จะเท่ากับ เจ็ด จุดแปด ปัดเป็นแปด แล้วก็ dot product R O A จุด R A C ก็เท่ากับ สี่คูณกับ ลบหก บวกกับ สามคูณกับลบสาม แล้วก็บวกศูนย์ไปโดยปริยาย มันก็จะเท่ากับหนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ยี่สิบสี่ ลบยี่สิบสี่ บวกด้วยลบเก้า มันก็จะกลายเป็น ลบสามสิบสาม และคำนวณหามุม cos เซตา เดลต้า ลบสามสิบสามแล้วก็ ห้าคูณแปด ลบสามสามส่วนสี่สิบ จะได้ประมาณ ลบศูนย์จุดแปด ลบศูนย์จุดแปดสองครับ ก็สรุปนะครับ ดังนั้น มุมเซตา จะเท่าค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดห้าสี่ องศาครับ และ มุม เอ่อ เดลต้าจะเป็นประมาณเป็น ศูนย์จุดแปดสอง องศานะครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ